เอาเห็นภาพนะผมจะไปแบบช้าๆนะอันนี้ทวน เมื่อคืนเนาะ ข้อหนึ่งงบกำไรขาดทุนคือรายได้กับรายจ่ายนึกเลยฮะอะไรที่เกี่ยวกับงบกำไรขาดทุนน่ะก็คือรายได้ ลบรายจ่าย นะครับนะ งบดุลก็คือ สินทรัพย์ ลบหนี้สิน ข้างไหนมากข้างไหนน้อย เนาะ ข้างนี้มากก็จะเป็นหนี้สินถ้าเกิดข้างนี้มาก ก็จะเป็นสินทรัพย์เป็น asset ท่านเลย อันนี้พอเห็นภาพเนาะเห็นภาพเนาะ <laughs> จริงๆนะเวลาเราซื้อสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งเข้ามาเนี่ยเราครอบครองปุ๊บเนี่ย เมื่อไหร่มันสร้างรายได้เราขึ้นมา มากกว่าที่เราจ่ายมันจะเป็นสินทรัพย์ แต่เมื่อไหร่ มันมีภาระให้เราต้องจ่ายเพิ่มอีกต้องหารายได้เข้ามา อุดอีกนั่นคือเรียกว่าหนี้สินทันทีเนาะ อ๋อเห็นภาพเนาะ มันเลยเกิดขึ้นอยู่3ประเภท กระแสเงินสดมันเลยเกิดขึ้นอยู่3กับคนบนโลกเนี่ยอยู่3ประเภทนะประเภทแรก อาจารย์ลี่ก็ทักทายคุณสุดแดนนะอาจารย์ลี่ก็แชร์อะไรนะยินดีมากยินดีมาก ก็คือ มีรายได้ปั๊บ ก็มาที่รายจ่ายเลย ก็ออกไปเลย นะได้รายได้ปุ๊บมาที่จ่ายเลยก็จะเกิดกับคนที่เพิ่งจบใหม่ๆ เรียนจบใหม่ๆเลยนะ ยังไม่มี ภาระไปซื้อนู่นอะไรซื้อกับ ยังไม่ได้ซื้อบ้านซื้อรถอะไรเนี่ยจบมาใหม่ๆก็จะเจอเป็นลักษณะอย่างนี้ ยังอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่อยู่ ยังอาศัยอยู่คุณบ้านคุณพ่อคุณแม่อยู่หรือญาติพี่น้องอยู่ ยังไม่มียังไม่ได้ซื้อบ้านซื้อรถอยู่เนาะจะเป็นกลุ่มนี้ บ้านแล้วก็มาค่าใช้จ่ายเหลือเท่าไหร่ก็ เป็นรายเหลือ รายเหลือเรื่อยจะติดลบติดบวกกันอยู่ที่ถ้าติดบวกก็เป็นเขาเรียกรายเหลือรายได้มากกว่ารายจ่ายก็เป็นรายเหลือเนี่ยเขาเรียกรายเหลือเนาะก็เป็นเหมือนกับกำไรขาดทุนแหละนะ คนที่สองคือไง เขามีรายได้เริ่มละ <laughs> เริ่มพอมีทำงานอยู่2ปี3ปีเริ่มละมองเห็นละ ไปอะไรแถวมอเตอร์โชว์เลย <laughs> ไปมอเตอร์โชว์ไปงานเขาจัดงาน บ้าน อะไรโปรโมท <laughs> ขายบ้านขายอะไรวิศวกรจำเป็นต้องรู้บัญชีอ๋อใช่ฮะพี่รันเอานี้เรารู้เอาบัญชีพื้นฐานแล้วกันเนาะ3เพศ ก็จะมานี่เริ่มพอทำงานไปปี2ปี3ปีเริ่มละ เริ่มไปมองหาอะไรไม่รู้นะ ไปมองหาอาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นอะไรแล้วแต่เริ่มมองละ อย่างเงี้ยฮะ ถ้าเกิดไปซื้อรถ เอามาใช้เองก็ถือว่าเป็นหนี้สินเลยนะ ซื้อมาใช้เองก็ถือหนี้สินนะฮะ ระบบบัญชีคือเมื่อไหร่ซื้อปุ๊บ ต้องผ่อนแต่ไม่ได้สร้างรายได้เป็นหนี้สินทันทีจะอยู่ฝั่งนี้เลยเพราะนั้นคนส่วนใหญ่นะฮะ นะอันที่สองคือเมื่อมีรายได้ปุ๊บเขามานี่แหละเขามาเริ่มจ่ายหนี้สินไปเลย เพราะหนี้สินมันต้อง fix อะเป็น fixed cost นะต้องจ่ายทุกเดือน เดือนละหมื่นเดือนละหมื่นอย่างเงี้ยต้องจ่ายทุกเดือน นะเสร็จแล้วที่เหลือไปไงเอามาเป็นค่าใช้จ่าย แล้วก็ถึงจะเป็นเงินเหลือ เห็นภาพยัง รายได้ปุ๊บวิ่งมาวิ่งมาปุ๊บมาหนี้สิน จ่ายหนี้สินให้เรียบร้อยเงินเหลือเท่าไหร่ก็มาเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าใช้จ่ายก็เป็นค่าอาหารการกินทุกอย่าง ไปเที่ยวไปดูหนังอะไรเงี้ยก็เป็นค่าใช้จ่ายเสื้อผ้า เนี่ยคือเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวแล้วก็จะเหลือเงินอยู่ จะเหลือหรือจะติดลบก็ดูตรงนี้ทีหนึ่งเนาะนี่คือระบบบัญชีอันที่สอง อันที่สองนะ นะ อันที่สามคือโอ้โหนี่คือ คนที่มาถึงระยะหนึ่ง เริ่มมองละ มีรายได้กับรายจ่ายเริ่มมองละมันมีเงินเหลือเขาวิ่งมานี่เลยฮะ เขาจะวิ่งมาที่สินทรัพย์เลย เขายังไม่สร้างหนี้สิน บ้านก็อาจจะอยู่กับคุณพ่อแม่ไปก่อน <laughs> อยู่กับญาติไปก่อนยังไม่ซื้อบ้าน รถก็ไม่ซื้อหรอกก็นั่งรถเมล์ไปก่อน อดเขาเรียกอดทนไง อดทนก่อนยังไม่อยากซื้ออะไรที่ให้ความสะดวกสบายกับตัวเอง เพราะบางอย่างสินทรัพย์ที่ให้ความสะดวกสบายกับตัวเอง มันกลายเป็นหนี้สินทันที นะสำคัญเขาจะมีความอดทน มนุษย์กลุ่มนี้นะแต่มีน้อยนะมีน้อยเขาจะมามองทรัพย์สิน คนนี้ไงซื้อบ้าง ก็อาจจะซื้อพวก หุ้น ต่างๆซื้อจะลงทุนในตลาดหุ้น ซื้อทองหรือเก็บเงินซื้อที่ นะเขามองเห็นเขายังไม่ซื้อนี่นะ ซื้อที่เพื่อว่าเผื่อว่าอีก5ปีเขาจะขายอาจจะซื้อที่สักแปลงหนึ่งเนี่ยซื้อเก็บไว้แล้วก็ อีก5ปีมันมูลค่าเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว ซื้อทองวันนี้อีก5ปีมาเพิ่มเขาจะมองเรื่องการลงทุน การลงทุนในซื้อการสินทรัพย์ ซื้ออย่างนี้ซื้อเพื่อจะขาย ซื้อเพื่อจะขาย นะ ไม่ได้ซื้อเพื่อที่จะ อยู่นะ บางท่านก็ซื้อให้อยู่กันแล้วค่อยขายแต่ส่วนใหญ่ก็จะติดกับดัก ซื้อแล้วขายไม่ออก <laughs> ซื้อแล้วไม่ได้คิดเรื่องการลงทุน นะพอซื้อปุ๊บอ้าว ตอนที่จะขายก็ ติดมืออีกขายยากอีกเพราะซื้อคิดว่าจะไปครอบครอง ครอบครอง <laughs> ไม่เลยติดเป็นหนี้สินแต่เมื่อไรซื้อแล้ว คิดว่าจะไปขายคิดซื้อมาแล้วจะคิดว่าจะขายใน3ปีหรือ5ปี มันจะเป็นกลุ่มพวกนี้ นี่คือคนที่ประเภทที่3 เป็นไงฮะ โรงเรียนก็ไม่ได้สอนอย่างนี้นะ ในการที่จะเหวี่ยงรายได้ของเราเนี่ยเหวี่ยงไปจุดไหนก่อน ความคิดมันเป็นตัวกำหนดให้เราลงมือทำบาง อะไรที่ เป็นไปทางไหนมีอยู่3ทางเนี่ยใช่ไหม ความคิดเรา ถ้าเราปลูกฝังความคิดเรื่องของเหล่านี้ ถ้าโรงเรียนนะฮะ โรงเรียนถ้าปลูกฝังมาอย่างนี้นะ ฮะ จะทำให้คนมีความมั่งคั่งนะถ้าฝึกสอนนี่คือปลูกฝังในเรื่องการใช้ ลงทุนในการเรื่องเอาเงินเนี่ยมีรายได้แล้วคุณจะไปที่ไหนต่อ เห็นไหมฮะเพราะว่ากลุ่มเนี่ย มันเป็นการฝึกสมองอะ เหมือนฝึกสมองอะ ไม่ต้องฝึกฝั่งนี้ ฝึกอย่างนี้มันเป็นความมั่นคงอะ คือจะเป็นถ้าฝึกในการที่จะมาสร้างทรัพย์สินมันจะฝึกฝั่งนี้ ฝึกให้สมองเราเริ่มคิดฝั่งนี้ ในการสร้างในการเรื่องของการลงทุนเนี่ยเอเซทฝั่งนี้ ถ้าคนเราฝึกตั้งแต่ตอนเด็กนะ ฝึกตอนเด็กนะ จะเริ่มรู้เลยจะมีสติ ในการใช้สตางค์เอาสติไปจับสตางค์นะ และให้มันเกิดสินทรัพย์ สติไปจับสตางค์แล้วให้มันเกิดสินทรัพย์ ที่มันสร้างรายได้ให้เราให้มันงอกเงย แล้วเอาตัวเนี้ย ได้ผลกำไรแล้ว ค่อยไปซื้อ ความสะดวกสบาย จะซื้อบ้านอยู่ซื้อรถใช้ อดทนไปสัก5 ปี5 ปีเลย 3-5 ปี แต่ว่าคนส่วนใหญ่ มันอดทนไม่ไหว ปี2 ปีจบมาเอาละจะซื้อแล้วผมพูดจากก็เป็นแต่ที่พูดนี่นะไม่ก็เป็นเหมือนกันน่ะเป็นเหมือนกันน่ะเพราะเราไม่ได้ฝึกเนาะถูกฝึกเรื่องการมีรายได้แล้วก็ต้องเหวี่ยงเงินตัวเองไปจุดไหนอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ เนี่ยเรื่องนี้ เป็นบัญชี ง่ายๆ บัญชีกำไรขาดทุนกับบัญชีงบดุล เอาไปสอนกับเด็กได้เลยป.1 ป.2 ป.3 สอนได้เลยฮะ ท่านมีบุตร มีลูกหรืออะไรแล้วแต่ ฝึกสอนตั้งแต่เด็กได้เลยฮะ โตมาก็จะเป็น การใช้ชีวิต การใช้เงินแบบฉลาดนะนี่สำคัญมากฮะหัวข้อนี้คุยกันเมื่อคืนก็ค่อนข้างจะละเอียดกันเนาะ มา แล้วฝึกปุ๊บเขาจะอยู่ฝั่งนี้เลย นะมันจะได้ขยับเขารู้ว่า ฝั่งด้านนี้ มันจะวน เพราะว่าจะฝั่งนี้จะเจอวิกฤตเศรษฐกิจของโลกเจอเลย10 ปีมีครั้งอย่างที่ผมเคยไลฟ์ทุกครั้งเลย มันเป็นสถิตินี่นับไป100 ปีเปิดในจานกูได้เลยนะ10 ปีมีหนหนึ่งอ่ะ นะเอาภาษา10 ปีให้หลังเนี่ยมันเกิดตลอดเลยปี40อะไรอ่ะต้มยำกุ้งปี52ก็ hamburger crisis จากอเมริกาปี62ก็เป็นโควิด -19 ก็อย่างเงี้ยนะและปี71 72ไม่เจอมั่งเหรอ ฝั่งนี้จะเจอผลกระทบเยอะฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้จะเจอผลกระทบเยอะ คุณอาจจะตั้งหลักได้ <laughs> อาจจะมีรายได้อยู่อาจจะทำกำไร10 ล้าน100 ล้าน หมดเหมือนกัน <laughs> มีเหมือนกันนะต้มยำกุ้งหมดเหมือนกันเสียที่มีระดับพันล้านก็หมดตัวเหมือนกัน นะเพราะว่าเจอไง10 ปีมีคนพอจะรวยปุ๊บอาจเจออีกแล้วพอจะรวยปุ๊บอาจเจออีกแล้วมันจะวนอยู่แถวนี้ฮะ <laughs> มันเทื่อติดกับดัก